สวัสดีชาว Botkub ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเลือกซื้อบอทนะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์สมัครกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ซื้อบอทแล้วก็วิธีการแจ้งการชำระเงินทำยังไงนะครับ อันดับแรกตอนเลือกซื้อบอทนะครับ หน้าแดชบอร์ดเราก็คลิกที่ตรงสี่เหลี่ยมสีส้มนี้ก่อนนะครับ เพื่อซื้อบอทนะครับ หลังจากที่คลิกเข้าไป นะครับก็จะมาที่หน้านี้เราก็เลือกว่าเราจะซื้อบอทตัวไหนนะครับ เป็นแบบ ตัว Trend Following นะครับ ตัวนี้เป็น Sideway เป็น Auto หรือเป็น Moon Up นะครับ ก็อันนี้หาข้อมูลกันมาก่อนละกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะเลือกตัวไหนก็แนะนำให้เลือก Auto อันนี้ผมก็จะเลือก Auto เหมือนกันนะครับ ราคาตอนนี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่น 250 นะครับ อีกไม่นานไม่กี่วันนี้ก็จะเต็มแล้วก็จะกลายเป็น 399 นะครับ เราคลิกเพิ่มลงตะกร้านะครับ ก็จะมีการขึ้นแจ้งเตือนว่าเพิ่มรายการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านบน ไปที่ขีด 3 ขีดนะครับ ตรงมุมขวาคลิกเข้าไป แล้วก็ มาดูที่รายการสั่งซื้ออยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เขียนว่ารายการสั่งซื้อคลิก drop down ลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเช็คว่าเอ้ยมันเข้ามาที่ตะกร้าสินค้าหรือยังนะครับ เราเลือกที่ตะกร้าสินค้าก่อนได้เนาะเนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้ราคาโปรโมชั่น 8,560 บาทนะครับ ก็แต่ตอนที่จะจ่ายเงินเนี่ยคือเราเอายอดเนี้ยไปโอนเงินตามปกตินะครับ ตามเลขบัญชีธนาคารของบริษัทนะครับที่ มีการแจ้งกันไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นมาดูที่การชำระเงินครับ การชำระเงิน นะครับ ตรงนี้ก็แจ้งยอดตามนี้นะครับ ดูว่าเราซื้อมูลออโต้ถูกไหมช่องทางการชำระเงินก็สามารถตรงจริงมันตอนนี้เราต้องเลือกที่ธนาคารอย่างเดียวโอนเงินทางธนาคารอย่างเดียวนะครับ ก็ถัดไป กดถัดไปเสร็จปุ๊บหน้าสุดท้ายนะครับ เช็คยอดโอนเงินธนาคารแล้วเราคลิกยืนยันการชำระ นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกยืนยันนะครับ หลังจากยืนยันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ เห็นไหมพอขึ้นหน้านี้ครับให้เรา สไลด์นิดนึงสไลด์มาทางขวานิดนึงนะครับ ตรงคำว่าแจ้งชำระเงินนะครับ แจ้งชำระเงินเรากดที่เป็นสีเขียวๆนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับถ้าใครไม่ทราบเลขบัญชีจริงๆเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มาโอนให้เรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามานะครับ ก็ ตรงนี้ก็ให้แจ้งข้อมูลว่าเราโอน สักครู่นะครับ ครับ อันนี้ให้เลือกว่าเราโอนเงินมาจากธนาคารอะไรนะครับ โอนเงินมาจากธนาคารอะไรครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นวันที่นะครับ วันที่ก็คือตามนั้น แล้วเวลาที่เราโอนจริงๆนะครับ เมื่อกี้ผมดูมาแล้วผมโอนจน 11.08 เฮ้ย ไม่ใช่ 11 ถูกแล้ว 08 ครับ 08นะครับ กดโอเคนะครับผมจำนวนเงิน 8,560 นะครับ ก็หมายเหตุไม่มีอะไรก็ไม่ต้องแนบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเลือกไฟล์ภาพ เลือกไฟล์ภาพ ก็คลิกที่สลิปที่เราจัดการนะครับ โอ้ไฟล์ใหญ่เหมือนกัน ก็เลือกเลยครับ ตามนี้นะครับ ก็โอเคส่งข้อมูล ปึ้ง ยืนยัน นะครับ เรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วแจ้งชำระเงินแล้วนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นว่าแจ้งชำระเงินแล้วแบบนี้นะครับ อ่ะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่คือการ สั่งซื้อและแจ้งชำระเงิน Botkub นะครับ สวัสดีครับ